ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมอีกครั้งให้กับนายเฟลตนะครับผมวันนี้ก็พาทุกท่านมาอยู่กับสรุป Dragonball Super อี พี ที่หกสิบเก้ากับ อี พี ที่เจ็ดสิบนะครับผมห่างหายกันไม่นานนะครับผมกับสรุป Dragonball เพราะว่า มัน มันไม่ใช่ในเรื่องหลักครับว่ามันก็เป็นเหมือนกับว่าตอนเสริมอะผมก็เลยเออรอรวมทีเดียวดีกว่านะผมก็เลยมารวมกันให้ฟังกันเลยดีกว่านะครับผม ก็ตอนนี้หกสิบเก้านะครับผมโกคู วี เอส อาราเล่การต่อสู้ที่บ้าบอ จะเป็นจุดจบของโลกนั่นหรือ นะครับผมอ่ะ ทางบูมาเนี่ยได้จัดงานประกวดสิ่งประดิษฐ์ของโลกนะผมที่บ้านของตนโดยให้ซุปเปอร์สตาร์ตลอดกาลอย่างมิสเตอร์ซาตานเป็นพิธีกรในงาน และให้โกคูมาเป็นรปภแต่โกคูก็อยู่ได้ไม่นานเพราะว่ามันไม่ใช่แนวจึงออกไปนอนเล่นอยู่ที่สนามโดยในการประกาศรางวัลครั้งนี้ก็มีนักประดิษฐ์มากมายหนึ่งในนั้นก็คือดรโดริมากิเซนเบ้ที่มารอลุ้นรางวัลเช่นกัน และเมื่อประกาศผลคนที่ได้รางวัลก็ไม่ใช่ใครนั่นก็คือเบจิต้าถุย <laughs> นั่นก็คือดรเซนเบ้นั่นเอง โดยสิ่งประดิษฐ์ที่ได้รับรางวัลมีชื่อว่าหุ่นยนต์เสมือนจริงหมายเลขสอง ซึ่งความสามารถของมันนั้นคือการสร้างสิ่งของที่เราปรารถนาขึ้นมาได้โดยสร้างขึ้นมาจากอากาศ
ทุกทุกสิ่งที่คิดทั้งหมดชีวิตฝากเอาไว้
และดรเซนเบ้ก็เอ่ยออกมาด้วยหน้าตาที่หล่อเหลาเมื่อกลัว ฉันกลัวในพรสวรรค์ของตัวเองซะจริงๆ <laughs> จากนั้นมิสเตอร์ซาตานก็ประกาศให้ดรเซนเบ้ได้รับรางวัลไปเพราะไม่มีใครคัดค้านสิ่งประดิษฐ์อันนี้นะฮะ แต่แล้วก็มีเสียงขอปฏิเสธดังขึ้นมาเขาคนนั้นก็คือดรมาชิริโตะซึ่งจากเนื้อเรื่องหลักแล้วดรมาชิริโตะนั้นได้ตายไปแล้วดรเซนเบ้รีบเปิดหาเนื้อหาในการ์ตูนดรสลามว่าดรมาชิริโตะนั้นตายไปแล้วแต่ก็ได้คำตอบมาว่าที่ดรมาชิริโตะมาอยู่ที่นี่นั้นก็เป็นเพราะว่าตนนั้นทนไม่ได้ที่ไม่ถูกเชิญมางานนี้ก็เลยหนีออกมาจากนรกนะครับผมนี่แหละครับผมการ์ตูนแก๊กอะไรก็วินไปได้นะครับผมแต่ดรมาชิริโตะนั้นไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมก็พาอาราเล่กับกัจจังมาด้วย แต่อาราเล่ครั้งนี้ไม่เหมือนคนเดิมนะครับเพราะโดนดรมาชิโตะหยอดอโซบิไทเอ็กในอาหารของอาราเล่นะครับผมให้อาราเล่กินแต่เดี๋ยวก่อนนะอาราเล่มันไม่กินอาหารไม่ใช่เหรอ <laughs> มันเป็นการ์ตูนแก๊กจริงๆหรือว่าคนสร้างอนิเมะแม่งลืมวะ <laughs> โดย โดยเจ้าอโซยิไทเอ็กเนี่ยจะเพิ่มความอยากเล่นของเด็กให้เป็นร้อยเท่าแล้วผมก็คืออาราเล่มันชอบเล่นอยู่แล้วพอใส่ปุ๊บ อะไรก็ไม่สามารถห้ามความอยากเล่นของอาราเล่และกัจจังได้นะครับผมจากนั้นอาราเล่และกัจจังก็ป่วนงานเต็มที่กัจจังก็กินอาคารส่วนอาราเล่ก็ทำลายข้าวของซาตานเห็นท่าไม่ดีก็ไปขอความช่วยเหลือจากเบจิต้า เบจิต้าจึงเดินไปหาอาราเล่และชวนอาราเล่เล่นกันตัดมาที่โกคูที่กำลังนอนอยู่สบายอยู่ดีเบจิต้าก็ลอยผ่านไปนั่นแหละครับผมเบจิต้าโดนอาราเล่เล่นซะแล้วเบจิต้าพอตั้งสติได้ก็พูดถึงความแข็งแกร่งของอาราเล่ว่าพลังขนาดนี้คงเป็นตัวละครในการ์ตูนแก๊กสินะ พอพูดเสร็จปุ๊บอาราเล่ก็เดินเข้ามาเห็นโกคูก็ตกใจต่างคนต่างถามว่า
あの、俺、君をどこかで。
私も。
君の
君の
名前は？
名前は？
<laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วคนละเรื่องคนละเรื่อง ต่างฝ่ายต่างตกใจเพราะไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับผม ฝ่ายทั้งและมิสเตอร์ซาตานก็ต่างพากันจับด็อกเตอร์มาชิริโตะแต่ถ้าว่าก็จับไม่ได้ครับผมเพราะว่าเพราะ เพราะเพราะว่าด็อกเตอร์มาชิริโตะนั้นเป็นวิญญาณ ตัดมาที่เบจิต้าที่โกรธจัดก็เข้าไปซัดอาราเล่เต็มแรงจนทำให้อาราเล่นั้นพุ่งไปไกลมาก แต่ในไม่กี่วิอาราเล่ก็ลอยรอบโลกมาหาเบจิต้าแล้วต่อยเบจิต้าไปหนึ่งทีนะครับผม การ์ตูนแก๊กนะอะไรก็อะไรก็เป็นไปได้หมดนะ เบจิต้ายอมแพ้ต่อการ์ตูนแก๊กเลยนะ ดังนั้นเบจิต้าก็โดนชกจนร่างกายลอยไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมโกคูไม่เห็นความแกร่งของอาราเล่ก็นึกขึ้นได้ว่าอ๋อมึงคืออาราเล่เหรอเออกูเนี่ยอาราเล่มึงคือโกคูใช่ไหมเออกูนี่แหละนะฮะโกคูก็เลยบอกว่าอาราเล่นั้นแข็งแกร่งขึ้นมากเลยโกคูยังแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าบูแล้วก็ปล่อยพลังต้านกับอาราเล่ด็อกเตอร์เซมิที่อยากหยุดอาราเล่จึงคิดแผนเด็ดขึ้นมาโดยให้หุ่นยนต์เสมือนจริงหมายเลขสองเนี่ยสร้างโอจิขึ้นมา แปลเป็นภาษาบ้านแล้วก็ขี้ดีๆนี่เองนี่แหละครับผม แล้วก็ให้ทางนั้นนำอุจิไปให้อาราเล่เล่นนะครับผม บูมาที่ไม่รู้จะทำอะไรกับด็อกเตอร์มาชิริโตะจึงเรียกบิวให้มาช่วยแต่วิทย์บอกว่าบิวนั้นหลับอยู่ ไม่อยากปลุกนอกจากให้บิวตื่นเอง บูมาจึงคิดท่าไม้ตายได้โดยได้ถ่ายทอดสดผ่านโทรทัศน์ ให้ทุกคนทั่วโลกนั้นนึกถึงสิ่งอาหารที่มันอร่อยอร่อยนะครับผม มาคนละหนึ่งอย่างแล้วให้หุ่นยนต์เสมือนจริงหมายเลขสองเนี่ยสร้างมันขึ้นมาผลที่ได้คืออาหารทุกคนน่ะรวมมาเป็นอยู่ในก้อนก้อนเดียวนะครับผมอ่า พอบิวได้กินอาหารปุ๊บก็ตื่นแล้วก็ดิ่งมาที่โลกทันที เพื่อที่จะกินอาหารอันนั้นดอกเตอร์วชิริโตะที่จะไปต่อว่าบิวที่มา ขัดขวางเรื่องนี้นะครับผม ก็เลยโดนบิวทำลายซะ จากนั้นไม่นานท้องบิวก็เริ่มเสียเนื่องจากอะไรล่ะ เนื่องจากอาหารหลายๆอย่างมารวมกันเนี่ยอาจจะมีของเสียบ้างนะครับผม บิวจึงสั่งให้วิทย์นั้นรีบพาตนกลับดาวโดยเร็วครับเพราะว่ากูปวดขี้ และหลังจากที่อะไรได้เล่นขี้ทุกอย่างก็จบลงนะครับผมด็อกเตอร์เซเมก็ขอตัวกลับบ้านแต่คนที่ไม่ได้กลับบ้านคือเบจิต้าครับผมที่โดนซัดไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็ห้อยต่องแต่งอยู่บนเหวแล้วก็มีกิ่งไม้ห้อยอยู่นะครับผม จะบินกลับก็ไม่บินเนาะ จะเก๊กเป็นไหน <laughs> ก็จบตอนที่หกสิบเก้านะครับผมอ่า คิดเห็นอย่างไรนะผมคอมเมนต์กันก่อนนะครับผมแล้วเรามาต่อตอนที่เจ็ดสิบกันเลยดีกว่านะฮะ Dragonball Super ตอนที่เจ็ดสิบคำท้าทายจากแซมป้าครั้งนี้เราจะมาสู้ด้วยเบสบอลกัน ก็ตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นตอนพิเศษนะครับผมสำหรับคนพากย์ยำฉานะครับผมก็คือครบรอบห้าสิบปีของการ ที่เขาอยู่ใน วงการนักพากย์นะครับผมของคุณ โทรุฟูรุยะนะครับผมเจ้าของเสียงยำฉานั่นเอง เริ่มต้นที่แซมป้าไปท้าบิวแข่งเบสบอลเพื่อที่จะเป็นการกระชับมิตรระหว่างจักรวาลที่หกกับจักรวาลที่เจ็ดนะครับผมก่อนไปศึกสิบสองจักรวาล แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ซัมป้าต้องการนะผมที่ซัมป้าต้องการก็คือหลังจากการแข่งขันครั้งนี้เป็นลอกกินอาหารของชาวโลกที่โลกของบิวนั่นเองนะครับผมสาเหตุหลักๆของการต่อสู้ของสองจักรวาลนี้มีอยู่อย่างเดียวนะครับผมนั่นคืออาหารครั้งก่อนก็ทะเลาะกันเรื่องอาหารนะครับผมเพราะว่าจักรวาลที่หก ไม่มีดาวโลก <laughs> ไม่มีของอร่อยกินครั้งนี้ก็อยากจะมากินของอร่อยของจักรวาลที่เจ็ด ก็เลยหาเรื่องข้ออ้างมาเป็นข้ออ้างเฉยๆนะฮะอ่าโดยจักรวาลที่หกก็ได้นำผู้เล่นมาสามคนนั่นก็คือคาเบะมาเกตะแล้วก็โบตาโมะนะครับผมซึ่งการแข่งขันเบสบอลจะต้องมีหกคน ฝั่งของบิลเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดคนนะครับผมโดยที่บิลนั้นเป็นโค้ช เราลงมาก็คือกัปตันก็ ซึ่งกัปตันของฝั่งจักรวาลที่เจ็ดนั้นก็คือเทพบุตรสุดหล่อผู้มีหน้าตาคล้ายลูกพระเอกหรือลูกพระเอกมาหน้าคล้ายมันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมหน้าของเขาคือยำชานะฮะ แล้วก็มีโกคูนะครับผมโกฮังพิโกโลคุริลินแล้วก็ทรังนะครับผมส่วนจักรวาลที่หกนะครับผมก็จะมีเบจิต้าโกเทนคาเบะมาเกตะแล้วก็โบตาโมะนะครับผม ทิ้งท้ายด้วยแซมป้านะฮะ <laughs> โดยมีกรรมการคือวิฟและวาโดส เทพเบจิต้ากับโกเทนมาอยู่ฝั่งจักรวรรดิที่หกก็เพราะว่าคนไม่พอเท่านั้นแหละครับผมแค่นั้นเองนะฮะกติกาหลักๆของการแข่งขันครั้งนี้เลยนะครับผมมีอยู่ว่าห้ามทำลายนะครับผม ใครทำลายสิ่งของก็จะถูกปรับสละสิทธิ์หรือว่าปรับฟาวไปเลยนะครับผมแค่นี้แหละครับผมกติกาอื่นๆก็ไม่คงไม่จำเป็นกับพวกนี้แล้วแหละ <laughs> การแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้นนะครับผมโกคูได้นำเอาไก่ชนพันธุ์พิเศษมาที่สนามนะครับผมเพื่อทำการแข่งขันทุยคนละแข่งขัน โกคูก็จะเป็นคนแรกที่จะทำการขว้างบอลนะครับผมโดยแซมป้าก็จะเป็นคนแรกที่จะตีบอลนะฮะอ่า บิวได้ตะโกนบอกโกคูว่าจัดแรงๆ จัดแรงๆให้เต็มเหนียวไปเลยโกคูก็ไม่ขัดศรัทธาของบิวนะครับผมก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซยาบูทันที แล้วก็ขว้างบอลออกไปอย่างแรง ลูกเบสบอลที่มีออร่าพุ่งไปอย่างแรงเย็ดแค่ยังกับการ์ตูนก็มันการ์ตูนอ๋อ ลูกบอลได้พุ่งไปอย่างแรงจนไปเข้ามือของโกฮังแล้วผมจึงทำให้เป็นการ strike เพราะว่าแซมป้าไม่สามารถตีลูกได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือสนามพังนะครับผม <laughs> วิทจึงมาเตือนโกคูให้เบาๆลงหน่อยเพราะว่ากติกาหลักๆคือห้ามทำลายนะฮะโกคูจึงลองขว้างบอลแบบเบาๆแต่ก็เบาจนเกินไปครับผมแต่บอลก็ยังลอยอยู่นะลอยประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือไม่กี่ชั่วโมงเลยไม่รู้ <laughs> ระยะทางของบอลเนี่ยเคลื่อนที่ประมาณห้าเซนนี่แหละ โกคูจึงเอามาใหม่นะผมเพื่อที่จะขว้างบอลใหม่ โกคูจึงออกแรงเพิ่มขึ้นนิดนึงแล้วก็ปาบอลไปครับผมจึงทำให้แซมป้านั้นตีบอลถูก แล้วเหมือนแต่ว่าจะเป็นโฮมรันแต่ถ้าว่าทั้งก็ใช้พลังต้านไม่ให้บอลไปไกลนะผมแล้วก็รับบอลเอาไว้ได้ ต่อมามีคิวของเทพเจ้ายำฉาโชลีลาขั้นเทพนะผมก็เก็บชัยไปได้เยอะแยะเลยนะครับผม คราวนี้ก็เป็นคราวของเบจิต้านะครับผมที่จะเป็นคนขว้างลูกเบสบอล ส่วนคนที่จะเป็นคนตีก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับผมคนนั้นก็คือโกคูนะครับผมโกคูแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซยาบูที่จะรับบอลของเบจิต้าที่แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซยาบูเช่นกันนะฮะ เบจิต้าปาบอลสุดแรงเกิดโกคูพยายามตีลูกบอลให้ได้เบจิต้าก็ไม่ยอมนะผมก็ปล่อยพลังเพิ่มพลังให้ลูกบอลเข้าไปเบจิต้าเห็นท่าไม่ดีจะปล่อย Final Flash เพิ่มพลังให้ลูกบอลนะผมแต่ว่ายำฉาก็วิ่งไปทำทางเพื่อที่จะ ไปแตะแท่นอะไรสักอย่างเนี่ยนะผมก็ไม่รู้เรื่องเบสบอลนะเออ เบจิต้าเห็นท่าไม่ดีก็ชะงักไปเลยไม่ได้ปล่อยแสงสุดท้ายซะงั้นนะฮะแต่พอยำฉาใกล้จะแตะแท่นหินก็โดนศอกและเข่าของแซมป้ากับเบจิต้าเข้าไปแล้วผมเล่นเอาเกือบตายกันเลยทีเดียวสิ่งที่แซมป้ากับเบจิต้าทำก็คือการขวางทางจึงทำให้เป็นการฟาวล์โดยการที่จะทำแต้มได้นั้นนะครับผมบอลจะต้องไปโดนตัวของคนที่วิ่งนะผมก็คือโดนตัวยำฉาเมื่อได้ยินอย่างนั้นนะผมเกมใหม่ก็เริ่มขึ้นแซมป้าก็ไปแย่งบอลจากโบตาโมแล้วก็ขว้างบอลไปที่ยำฉานะฮะเล่นเอายำฉานี่หลังแอนกันเลยทีเดียว หลังเกือบหัก แต่แซมป้าก็โดนหักแต้มนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการฟาวล์เพราะว่าเขาเอาบอลไปแตะนะครับผมไม่ใช่ขว้างใส่คนนะแซมป้าจึงบอกว่า พอโค้ชมันใจซ้อ ลูกทีมก็เลยเป็นเหมือนกัน บิวได้ยินแบบนั้นนะผมก็พุ่งไปหาแซมป้าด้วยความเร็วแสงแล้วก็ถามแซมป้าว่า มึงว่าใครใจซ้อไอ้สัตว์ แซมป้าก็บอกว่ามึงไปหาผู้เล่นที่อึดกว่านี้เหอะถ้ามึงยอมแพ้กูก็ชนะไปแล้ว บิวจึงการเด้นไปว่า ทีมฟอเรสต์บาบาลิกของมึงอ่ะต้องโดนตัดสิทธิ์ด้วยซ้ำ ฟอเรสต์บาบาลิกคือทีมป่าเถื่อนนะครับผม <laughs> ไม่งงกันนะ จากนั้นทั้งสองก็ทะเลาะกันแล้วก็ต่อสู้กันจนวาโดและวิสเนี่ยต้องเข้ามาห้ามนะครับผมเพราะว่าการต่อสู้ของเทพทำลายล้างนั้น ถือว่าเป็นสิ่งต้องห้าม อาจทำให้ทั้งสองจักรวาลนั้นถูกทำลายได้นะครับผม การแข่งขันก็ได้จบลงจักรวาลที่เจ็ดก็ชนะไปโดยปริยายนะครับผมกลุ่มของจักรวาลที่หกก็เดินทางกลับ ก็เป็นการจบตอนนะครับผมของ อี พี ที่เจ็ดสิบกับหกสิบเก้านะครับผมที่เห็นกันอย่างไรกับสองตอนพิเศษนี้นะครับผมคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผม อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมพี่พี่ บาย